โอเล่นะครับดงคู่นะครับเออ
นวมมาเรียบร้อยครับทีมงานของเจไทยจากกำแพงเพชร เดินทางมาถึงวันที่สองท่านผู้ชมครับ ทางด้านมุมแดงนี่คือพฤหัสเล็ก เกียรติฉัตรชัยครับ มวยจาก กำแพงเพชร ส่วนนั้นนี่คือฟองเบียร์สิงห์คมศักดิ์ครับ จากกงไกรลาชสุโขทัย โอ้ พฤหัสเล็ก เกียรติฉัตรชัย มาดำเนินด้วยฟองเบียร์สิงห์คมศักดิ์กับสุโขทัยครับ กำแพงเพชรกับสุโขทัย รวบจับ ตีเน็บ มา โอ้นี่ต้องขอบคุณนะครับประการวัดด้วยครับขอบคุณท่านพระครูฉลาดด้วย ที่ขยับวันให้กับทีมงานโปรโมเตอร์มวยครับ โอ้จริงๆแล้วจะเอาวันที่ห้าครับ รวบจับ ลัดตึ้ง มาตี พฤหัสเล็ก สายเลือดไปครับ ของเกียรติฉัตรชัยครับ ใกล้ไกลขอให้บอกครับให้ได้เคลื่อนไหวครับ มาดูการการมวยยืนทรงมวยแล้วก็ น่าคิดน่าติดตามนะครับ ขยับถีบ เข้าหาต่อถีบ พฤหัสเล็ก ขวาเปรี้ยง มาประเภท ควงออกทรงโครงเพลงกันแบบนี้ รอบขยับ ซ้ายเปรี้ยง
บังดิบังบังบัง
ฟองเบียร์ เข้าหาครับพฤหัสเล็ก มาแต่งองค์ทรงเครื่องไม่ได้นะครับซ้ายดักฟองเบียร์ ขวาเดินปลายครับ ขวาหลุด ไม่ถึงครับ โกต่อไปเพชรน้องไทเกอร์ ตามด้วยเพชรพี่กับทางด้านของ โดเรมอนนะครับ
สามร้อยบาทอ้าวชมมวยต่อครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ซ้ายเปรี้ยง ฟองเบียร์ถีบ ขยับ ขยับ มา ฟองเบียร์ ไม่ต้องถอยเลยครับเอามันซ้ายเปรี้ยงรวบจับตี พฤหัสเล็ก มาไล่แขนเอาเสียบฟองเบียร์เฮ้ย มา มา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  ขยับถีบ เข้าหาต่อครับพฤหัสเล็ก โยก ฮึบ มารวบจับก็เสียบเอาจับ รัดล้อเกาะกดตีพฤหัสเล็กเสียบฟองเบียร์ฟองเบียร์ โอ้อยู่ที่ใครจะยุบใครจะย่อใครจะย่นใครจะหมดเข้าแบบนี้เอ้ามัดเปี้ยงฟองเบียร์ตีฟองเบียร์ รัดล้อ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 ตีฟองเบียร์ ฟองเบียร์เอาพฤหัสเล็กรวบตีฟองเบียร์ มา โอ้โหตามมาต่อครับถีบ เข้าหาต่อครับพฤหัสเล็ก ถีบตับตับเอามัด ฟองเบียร์ โอ้โห ขยับ ขยับ ขวาเปรี้ยเข้ามาซ้ายคืน แทงกระมัด ขยับตามต่อครับแบบนี้ ชุดซ้ายเปรี้ยงฟองเบียร์ อือหือ เริ่มมีหนักมีแรงให้เห็นแล้วครับทางด้านฟองเบียร์ มา เข้าหาต่อพฤหัสเล็ก เสียบโอ้โห มา ตี กดโจกก่อนครับโอ้โห
ครับใครอยากกินฝั่งไหนบอกผมนะครับ
จบ ที่สามครับ โอ้โหระหว่างนอกกับในครับท่านผู้ชมครับ แทงถีบ ป้าถีบพฤหัสเล็กสับสับเอาเฮ้ยเสียบฟองเบียร์ เสียบพฤหัสเล็ก โอ้โหมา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  พยายาม เข้าหาต่อครับ จับแทงให้กับสุโขทัย มาเออปากเอาซับ เออเสียบพฤหัสเล็ก ตีฟองเบียร์พฤหัสเล็กฟองเบียร์ แยก แยกก่อนครับ ว่าสายเลือดใหม่ของทั้งสองค่ายครับ เดินเกมต่อ สายดับ สายเปี้ยออกมาซ้าย รวบรัดไปฟองเบียร์ เออเอาเออเฮ้ย โอ้โห มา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 เอาเออ เสียบ แทง เสียบเอาแทงแทงเอาปัก เสียบอ่าปักเอาเฮ้ย มา มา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 ไม่ต้องถอยแล้วมา เออ หมัดเจ้าเข่าเละ หมัดเจ้าเข่าเละ ปักเอา อายา โอ้โห หมัดเจ้าเข่าเละครับ โอ้โห